Jub Kaokui ขอแชร์ ความรู้กฎหมายทางม้าลาย ต้องปฏิบัติอย่างไรของผู้ขับรถ และผู้เดินเท้าข้ามทางม้าลายให้ปลอดภัย อย่าลืมกดติดตาม Jub Kaokui เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และเรื่องน่ารู้กันนะคะ เราจึงขอยกตัวอย่างของพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 ดังนี้ มาตรา 46 วรรค 2 ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่รถแซงรถอื่นในกรณีที่เห็นทางม้าลายข้างหน้าในระยะ 30 เมตร มาตรา 70 ผู้ขับขี่ขับรถใกล้ทางแยก หรือเส้นให้รถหยุด หรือวงเวียน ต้องลดความเร็วรถ เมื่อเห็นทางม้าลาย โปรดชะลอความเร็วทุกครั้งเสมอ มาตรา 104 ในระยะไม่เกิน 100 เมตร นับจากทางข้าม ห้ามคนเดินเท้าข้ามทางนอกทางข้าม ให้ข้ามทางม้าลายและสะพานลอย หากข้ามบริเวณอื่นจะโดนปรับ กฎหมายจราจรปัจจุบันมีเพื่อบังคับให้ผู้ขับขี่และคนข้ามถนนให้เกิดความปลอดภัย ด้วยความระมัดระวัง และผู้ใช้ถนนต้องมีน้ำใจต่อกัน เพื่อลดเกิดอุบัติเหตุ และอันตรายที่จะเกิดขึ้นอีกด้วย